สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูฝนอีกแล้วนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฝนจะพาเด็กๆมาเล่นเกม เติมตัวเลขที่หายไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาตัวเลขที่หายไปและตอบคำถามไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเล่นเกมกับคุณครูฝนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ
วันนี้พี่น้ำผึ้งก็จะพาน้องๆมาเล่นเกมเติมตัวเลขที่หายไป หนึ่งถึงสิบ ตัวเลขฮินดูอาราบิกชุดที่หนึ่งกันค่ะ น้องๆพร้อมเล่นเกมกับพี่น้ำผึ้งหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คำถามข้อที่หนึ่ง แอปเปิลตัวเลขที่หายไปคือตัวเลขใดจับเวลาค่ะ เฉลย เรามานับเลขตั้งแต่เลขสามกันค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช่แล้วค่ะน้องๆ แอปเปิลตัวเลขที่หายไปก็คือเลขหกนั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามข้อที่สองนะคะ มังคุดตัวเลขที่หายไปคือตัวเลขใดจับเวลาค่ะ เฉลย เรามานับเลขตั้งแต่เลขหนึ่งกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่แล้วค่ะน้องๆ มังคุดตัวเลขที่หายไปก็คือตัวเลขสี่นั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามข้อที่สามนะคะ สตรอเบอรี่ตัวเลขที่หายไปคือตัวเลขใดจับเวลาค่ะ เฉลย เรามานับเลขตั้งแต่เลขหกกันค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช่แล้วค่ะน้องๆ สตรอเบอรี่ตัวเลขที่หายไปก็คือตัวเลขเจ็ดนั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามข้อที่สี่ค่ะ ฝรั่งตัวเลขที่หายไปคือตัวเลขใดจับเวลาค่ะ เฉลย เรามานับเลขตั้งแต่เลขหนึ่งกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่แล้วค่ะน้องๆ ฝรั่งตัวเลขที่หายไปก็คือตัวเลขสองนั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามข้อที่ห้าค่ะ สับปะรดตัวเลขที่หายไปคือตัวเลขใด จับเวลาค่ะ เฉลย เรามานับเลขตั้งแต่เลขห้ากันค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ใช่แล้วค่ะน้องๆ สับปะรดตัวเลขที่หายไปก็คือตัวเลขเก้านั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามข้อที่หกค่ะ แตงโมตัวเลขที่หายไปคือตัวเลขใด จับเวลาค่ะ เฉลย เรามานับเลขตั้งแต่เลขหนึ่งกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่แล้วค่ะน้องๆ แตงโมตัวเลขที่หายไปก็คือตัวเลขหนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามข้อที่เจ็ดค่ะ ส้มตัวเลขที่หายไปคือตัวเลขใด จับเวลาค่ะ เฉลย เรามานับเลขตั้งแต่เลขสามกันค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช่แล้วค่ะ ส้มตัวเลขที่หายไปก็คือตัวเลขห้านั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามข้อที่แปดค่ะ มะม่วงตัวเลขที่หายไปคือตัวเลขใด จับเวลาค่ะ เฉลย เรามานับเลขตั้งแต่เลขห้ากันค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ใช่แล้วค่ะ มะม่วงตัวเลขที่หายไปก็คือตัวเลขแปดนั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามข้อที่เก้าค่ะ องุ่นตัวเลขที่หายไปคือตัวเลขใด จับเวลาค่ะ เฉลย เรามานับเลขตั้งแต่เลขสองกันค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่แล้วค่ะ องุ่นตัวเลขที่หายไปก็คือตัวเลขสามนั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามข้อที่สิบ ทุเรียนตัวเลขที่หายไปคือตัวเลขใดจับเวลาค่ะ เฉลย เรามานับเลขตั้งแต่เลขหกกันค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช่แล้วค่ะน้องๆ ทุเรียนตัวเลขที่หายไปก็คือตัวเลขสิบนั่นเองค่ะ น้องๆ คงจะได้ฝึกเติมตัวเลขที่หายไป หนึ่งถึงสิบ ตัวเลขฮินดูอาราบิกกันแล้วนะคะ น้องๆ อย่าลืมนะคะ หากน้องๆ อยากเก่งคณิตศาสตร์ น้องๆ จะต้องฝึกทำแบบฝึกหัดบ่อยๆ นะคะ
เป็นไงบ้างคะ เด็กๆตอบถูกทุกข้อไหมเอ่ย เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาระงานของเราในวันนี้กันเลยนะคะ ภาระงานของเรานะคะ จะอยู่ในหนังสือคณิตศาสตร์ค่ะ อยู่ในหน้าที่ สามสิบห้า และ สามสิบหก ค่ะ เรามาดูในหน้าที่ สามสิบห้า นะคะ จุดประสงค์ วัดและบอกความยาวของสิ่งต่างๆจากหน่วยที่กำหนดให้นะคะ คำสั่งนะคะ หนึ่ง สังเกตความยาวของสิ่งต่างๆในภาพ สอง นับความยาวของสิ่งต่างๆเป็นจำนวนช่องที่กำหนดให้ สาม ติดสติกเกอร์ตัวเลขแสดงความยาวของสิ่งต่างๆตามจำนวนช่องที่นับได้นะคะ ทีนี้เรารู้คำสั่งของหน้าที่ สามสิบห้า แล้วทีนี้เรามาดูคำสั่งหน้าที่ สามสิบหก นะคะ ในหน้าที่ สามสิบหก นะคะ จุดประสงค์นะคะ วัดและบอกความยาวของสิ่งต่างๆจากหน่วยที่กำหนดให้นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ คำสั่ง หนึ่ง สังเกตความสูงของสิ่งต่างๆในภาพ สอง นับความยาวของสิ่งต่างๆเป็นจำนวนช่องที่กำหนด สาม ติดสติกเกอร์ตัวเลขแสดงความสูงของสิ่งต่างๆตามช่องที่นับได้นะคะ ค่ะ เมื่อเด็กคนไหนนะคะทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปส่งในอัลบั้มของตนเองนะคะ เพื่อที่จะให้คุณครูประจำชั้นของเด็กๆได้ตรวจสอบนะคะ ความถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฝนก็มีเนื้อหาและภาระงานมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ